ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kookkaidiary ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดในเรื่องของการเดินทางไปม.พะเยากันค่ะ ว่าเราจะต้องเตรียมอะไรยังไงบ้าง และที่สำคัญนะคะ เราจะมาถ่าย vlog กันค่ะว่า สิบห้า ชั่วโมง ในการเดินทางเนี่ยเราต้องเจอกับอะไรบ้างก่อนนะคะ ในการเดินทางเนี่ยเราควรมีกระเป๋าอย่างน้อย สอง ใบนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยกุ๊กไก่จะเตรียมไปทั้งหมด สาม ใบ เพราะว่าใบแรกเนี่ยกุ๊กไก่ก็จะใส่เสื้อผ้าหรือของที่เรารู้สึกว่ามันไม่แตกหักแน่นอนเอาไว้ใต้ท้องรถ อันนี้ก็จะเป็นใบใหญ่หน่อย ใบที่สองค่ะ มันก็จะเป็นเหมือนใบที่เรากลัวเขาว่าเขาจะเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้น เราก็จะแบบเอาเขาใส่กระเป๋าเป้เหมือนกระเป๋าเป้ไปเรียนเลยเอาไว้ข้างบนหัวเรา ใบนี้จะเก็บไว้แต่ว่าไม่ได้เอาไปพกไปไหนนะ ส่วนใบที่สามก็จะเป็นใบพวกใส่กระเป๋าตังค์ใส่โทรศัพท์ อันนี้ก็คือใบที่เราจะไว้ติดไว้กับตัวเรา โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ ไปดูกันนะคะ vlog
อ่าดูข้าวของนะคะที่แบบ <laughs> บ๊ายบาย คือคนมารับเราตะแน อย่าล่วงเด้ออย่าล่วงเด้อ